ครับ สวัสดีครับพบกับครูเป่าอีกแล้วนะครับ วันนี้ในช่อง Glory Music Studio นะครับ ก็จะมาสอนเพลงของ W501 นะครับ ชื่อเพลงว่าวันแห่งการสรรเสริญนะครับ เพลงนี้เนี่ยก็อยู่ในคีย์ D นะครับ ก็สามารถใช้ คอร์ดในคีย์ D ก็ใช้เกือบทั้งหมดเลยนะครับ D E minor นะครับ F sharp minor G A แล้วก็ B minor นะครับ ก็จะมีคอร์ดทาบเยอะนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนไว้ 2 คีย์นะครับ ก็จะเอาไปเล่นเป็นคีย์ C ด้วยก็ได้ แต่ว่าจะต้องใช้เจ้าตัว capo นี้นะครับ เพราะว่าในคีย์ C เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยมีคอร์ดทาบเยอะเท่ากับคีย์ D นะครับ แต่ว่าเพลงนี้ก็เริ่มต้นสำหรับการที่จะฝึกคีย์ D นะครับ ก็ได้เลยนะครับ เพลงนี้เนี่ยสามารถเล่นได้3 pattern เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตทั้ง3 pattern เลยนะครับ ก็เอาไปใช้ได้ ความเร็วของเพลงนี้เนี่ยอยู่ที่100 109นะครับ110 ประมาณนี้ นะครับ อันนี้ที่ผมเปิดอยู่ใน109นะครับ อันนี้วัดจากเพลงนะ โอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของ pattern นะครับ pattern แล้วก็คอร์ดไปคู่ๆกันเนาะ มันจะมีอยู่ main หลักนะครับไอท่อน verse ของมันเนี่ยจะมีคอร์ด D 2 ห้อง B minor 2 ห้อง G 2 ห้อง แล้วก็ D 2 ห้องนะครับ ก็เอาคอร์ดเซตนี้เนี่ยมาฝึก pattern ได้นะครับ แน่นอนว่า pattern แรกเนี่ยถ้าเล่นกีตาร์ตัวเดียวนะครับ เล่นแบบสบายๆเนี่ยก็ใช้ pattern ลงลงขึ้นขึ้นลงนะครับ นี่เปิด metronome ไปด้วยนะครับ นี่109เนาะone two three four อันนี้เป็นคอร์ดของ verse นะครับ ก็ไปฝึกได้ อันนี้เป็น intro นะครับ ท่อน verse เนี่ยจะต่างกันนิดนึง ก็คือตรง G 2 ห้องนะครับ อันนั้นจะเป็น E minor เนาะ ก็จะเปลี่ยนกันนิดนึง อันนี้ก็คือ pattern แรกนะครับที่เอาไปฝึกได้ อันนี้นะครับเป็นเพลงที่อยู่กลางๆ พอเพลงที่อยู่ประมาณ 100เนี่ยก็สำหรับมือใหม่เนี่ยไม่แนะนำนะ อันนี้บอกก่อน แต่ว่าถ้าอยากจะฝึกเนี่ยก็อดทนหน่อยก็ได้นะครับ เพราะว่าช่วงใหม่ๆเนี่ยมือใหม่เนี่ยอยากให้ฝึกเพลงช้ามากกว่านะครับ ความยากพอเพลงกลางๆเนี่ยก็จะยากขึ้นตรงที่ว่ามันจะเร็วกว่าเดิมนะครับ โอเค อันนี้เราเอาในส่วนของคอร์ดตอน intro นะครับ มาฝึกในการดีดคอร์ดเนาะแต่นี้3 pattern เนี่ย pattern แรกไปแล้วนะครับสบายๆ อีก pattern หนึ่งจะเป็น pattern ล็อกๆนิดนึงนะครับ ก็ดีด อย่างนี้นะครับ ทีนี้ตอนเราฝึกเนี่ยเราจะช้ากว่านี้ก็ได้นะ แต่นี่เปิด original ของเพลงเลยนะครับ ก็ไปลองปรับ metronome มาได้นะครับ pattern ที่2เนี่ยจะเป็น pattern ล็อกๆหน่อยนะครับ ก็ดีดลงอย่างเดียวนะครับ one two three four เป็น pattern ประมาณนี้นะครับ pattern นี้เนี่ยผมจะเน้นนะครับในจังหวะที่ one นะครับวันจังหวะที่ 1 แล้วก็มี and หลังตัวที่2นะครับแล้วก็4เนาะหมายถึงว่าเน้นที่ one two and three and four one and two and three four one หรือถ้าเกิดเราจะท่องเป็นเสียงก็ได้นะครับปามปัมปัมปามปัมปัมปามปัมปามปัมปามปัมปัมปามก็แล้วแต่ว่าวิธีไหนเนาะแต่ว่าถ้าท่องเป็น pattern แบบลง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 เนี่ยอันนี้มันจะงงงงงเข้าไปใหญ่เลยนะครับทีนี้เจ้า pattern ตัวนี้เนี่ยสามารถเขาเรียกว่าอุดสายหรือ mute สายได้ด้วยนะครับโดยการที่เราวางมือตรงนี้นะครับไปที่เจ้าตัวเนี่ยครับ เป็นเหมือนเขาเรียกว่าหย่องล่างหรือ bridge ก็ได้นะตรงนี้นะครับมันก็จะได้เป็น sound แล้วก็เวลาเราดีดเนี่ยอันนี้ก็ advance ขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะปล่อย มันจะเหมือนคล้ายๆกับ feel เล่นกีตาร์ไฟฟ้านะครับแต่ว่าอันนี้เล่นบนกีตาร์โปร่ง One and two and three and four ลองดีดไปด้วยกันก็ได้ครับ เวลาฝึก pattern นะครับก็ไม่ต้องเปลี่ยนคอร์ดนะครับ ลองดูอีกทีนะ one two three and four and one and two and three and four one and two and three and four and one two โอเคทีนี้ pattern อีกอันนึงนะครับที่ใช้ได้เหมือนกันก็จะคล้ายๆกับ pattern ในเพลงมานี่เป็นเวลานมัสการเนาะ pattern มันจะเป็นลงขึ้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 นลงนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมครับลองเปิด metronome มาแล้วใช้คอร์ดของช่วง intro นะครับเอามาฝึกเนาะ one two three four นี่ก็จะเยอะๆนิดหนึ่งนะครับ ก็เอาไปใช้ได้นะครับก็เลือกตามความเหมาะสมเนาะแต่ว่าถ้าผมเล่นจริงๆก็ส่วนใหญ่ผมจะใช้ pattern ที่2มากกว่านะ อันนี้นะครับก็จะเป็นเพลงนี้ไม่งั้นถ้าดีดอันนี้นะครับก็จะเยอะไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าเอาไปใช้ได้นะครับโอเค ทีนี้มาลองดูในเพลงนะครับเดี๋ยวจะลองเล่นเป็นแต่ละ pattern นะครับผมจะเล่นแค่ท่อน verse นะครับแล้วก็ท่อนคอรัสนะครับโอเค เอามา pattern แรกก่อนนะครับสบายๆเนาะเล่นกีตาร์ตัวเดียวนะครับ Intro เราอาจจะได้คล่องละเดี๋ยวลองเป็นท่อน verse นะครับพอดีเลยมี 3 แบบก็มี verse 3 verse พอดีนะครับ one two three ฟังสิได้ยินไหมเพลงสรรเสริญภูเขาสะเทือนเพิ่มเพลงเสียงไปทั่วฟ้าจดแผ่นน้ำสูงลงมาจนต่ำสุดเสียงเพลงไม่มีจุดจบก้องกังวานทั่วสวรรค์คอรัสนะครับ เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการเข้าเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามร่วมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็สามารถเอาไปเล่นกับวงก็ได้นะหรือเล่นสบายๆคนเดียวก็ได้นะครับทีนี้เมื่อกี้ลืมพูดไปในส่วนของคอร์ดของท่อนคอรัสนะครับท่อนคอรัสก็จะมีคอร์ดใน set pattern เนาะเขาก็จะวนอยู่2รอบนะครับมี G 1 ห้อง A 1 ห้องนะครับ F sharp minor B minor นะครับแล้วก็ G A แล้วก็ D 2 ห้องนะครับก็แยกฝึกเป็นของท่อนคอรัสเนาะทีนี้ในแบบที่2นะครับแบบที่ผมเองก็เล่น มันก็จะเป็น pattern ที่เท่ขึ้นนะครับแต่ก็ยากขึ้นด้วยนะอันนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมจะร้องใน verse ที่2นะครับดีดเป็นแบบที่2นะครับเป็นแบบ pattern ร็อกนิดนึงเนาะอาจจะอุดสายไปด้วยนะครับ ประมาณนี้เนาะ แผ่นดินก้มกราบลงสั่นสะท้านนมัสการจอมราชาผู้ครอบครองจักรวาลเพราะไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าผู้ควบคุมวันเวลาพระเยโฮวาห์ของเรา เราชูมือขึ้นร้องเป็นเพลงนมัสการเข้าเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามร่วมกัน ซ้ำอีกครั้งหนึ่งชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ ประมาณนี้นะครับ pattern ที่2 pattern ที่3นี่จะซับซ้อนจะมีจังหวะที่เยอะมากขึ้นนะครับ pattern ที่3เนี่ยจะร้องยากนิดหนึ่งใช่ไหมครับที่เป็นลง เล่นกีตาร์ตัวเดียวก็จะมันดีนะครับ pattern นี้โอเคเดี๋ยวไปลองที่ verse 3นะครับ pattern ที่3นะครับ pattern ที่3จะเป็นลงขึ้นลง ประมาณนี้นะครับ โอ้ เร็วอยู่นะ one two three ประมาณนี้นะครับ รวมกันเราผูกพันจิตวิญญาณแต่หน้าบัลลังก์เราเป็นเหมือนถุงจำนองรวมขับขานถวายใจเป็นเครื่องบูชาร้องว่าฮาเลลูยามอบทุกสิ่งแด่พระองค์ เราชูมือขึ้นร้องเป็นเพลงนมัสการเข้าเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามร่วมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ เจ้า pattern ตัวนี้นะครับถ้าอุดสาย ก็จะเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่านั้นก็จะเริ่มยากไปละ โอเคประมาณนี้นะครับก็ในส่วนของ pattern นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะให้คีย์ C ไปด้วยเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าบางทีเสียงสูงไปนะครับก็จะมีตัวเจ้าคีย์ C เนี่ยไว้ให้ช่วงท้ายคลิปด้วยนะครับก็แคปจอไปได้นะ อันนี้ก็จะร้องง่ายขึ้นพอเป็นคีย์ C นะครับ เนี่ยครับเราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการแต่ว่าถ้าอยากให้เล่นตรงกับเป็นคีย์ D นะครับ ก็ capo ที่2นะครับ แล้วก็ใช้3 pattern ได้เหมือนเมื่อกี้เลยครับก็ฝึกก็จะไม่มีคอร์ดทาบนะครับ นี้ความเร็วก็ คอร์ดทาบก็จะไม่มีเดี๋ยวลอง verse ที่1นะครับแล้วก็ดีดในแบบที่1เนาะสบายๆเนาะลงลงขึ้นขึ้นลง pattern นี้ก็มือใหม่ก็แนะนำเป็น pattern อันนี้นะครับ โอเค one two three อันนี้ intro สักหน่อย เพื่อจับเสียงร้องนะครับ ฟังสิได้ยินไหมเพลงสรรเสริญภูเขาสะเทือนรวมเพลงเสียงไฟฟ้าแผ่นน้ำทุ่งลมตอนนี้ต่ำสุดเสียงเพลงไม่มีจุดจบก้องกังวานทั่วสวรรค์ ไปท่อนฮุกเลยนะครับ เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการเข้าเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามร่วมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ ลองดูนะครับหรือถ้าจะไม่ใช้ capo ก็ได้เนาะก็จะอยู่ในคีย์ C capo นอกจากจะช่วยในเรื่องของการที่เล่นง่ายขึ้นแล้วนะครับก็จะสมมุติถ้ามีกีตาร์2ตัวเนาะ ตัวหนึ่งเล่น D นะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเล่นเป็น C อันนี้ก็ได้ก็จะช่วยให้หมายถึงว่าเล่นเป็น C แล้วก็หนีบ capo ก็จะช่วยให้มี range เสียงที่แตกต่างกันนะครับโอเควันแห่งการสรรเสริญลองไปฝึกกันดูนะครับเป็นยังไงกันบ้างไม่รู้ยากไปไหมเนาะมือใหม่ก็แนะนำแค่ pattern 1นะครับแต่ถ้าเล่นกีตาร์มาสักระยะหนึ่งละลอง2กับ3ดูนะครับเป็น pattern ที่ยอดนิยมเหมือนกันโอเคครับแล้วก็ไปฝึกดูนะครับได้ไม่ได้ยังไงคอมเมนต์เอาไว้เนาะฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับขอพระเจ้าอวยพรครับ